ปอปานชาแนลสวัสดีครับทุกท่านครับผม ก็เดินทางกันต่อนะครับจากน้ำตกแม่กลางนะครับผมจากคลิปที่แล้ววันนี้ก็เราเดินทางกันต่อนะครับ Subscribe เพื่อเดินทางไปทอดผ้าป่าที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันเราก็พักรถกันก่อนนะครับเรามาตั้งแต่เช้าตรู่นะครับเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่เราก็จะมาพักรถก่อนที่วนอุทยานนะครับแห่งดอยอินทนนท์นะครับเราจะไปชมน้ำตกแม่ยะกันก่อนจะไปชมน้ำตกแม่ยะเราต้องถวายอาหารเช้านะครับเพื่อให้พระฉันก่อนนะครับผมและก็บรรดาญาติโยมก็นั่งพักนะครับผมแล้วก็รับประทานอาหารกันนะครับค่ำไหนนอนนั่นนะครับเราสายบุญนะครับผมเราจะไปทอดผ้าป่าที่อำเภอ แห่งหนึ่งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งซึ่งวัดนั้นก็ เสื่อมโทรมแล้วก็ปลวกกินที่เสาเราก็จะไปบูรณะนะครับผมแล้วก็พระครูท่านก็นำทางนำบุญ ให้ญาติโยมพากันมาทอดผ้าป่ากันที่แม่ฮ่องสอนพระครูท่านก็ให้อาหาร สุนัขนะครับผมท่านเป็นคนใจบุญนะมีเมตตาต่อสัตว์และคนนะครับผมแล้วก็ พระพุทธศาสนานะครับผมเรากำลังที่จะเดินทางไปชมน้ำตกแม่ยะกันนะครับวันนี้ก็เดินทางกับบรรดาพี่ๆแม่ๆญาติๆนะครับผมทั้งหลายมากหน้าหลายคนไปด้วยกันนะครับผม ก็นำบุญมาฝากทุกท่านนะครับ และก็เดินเรื่อยๆครับผมเราจะไปชมน้ำตกแม่ยะกันอันนี้ก็จะเป็นลำธารที่ไหล มาจากน้ำตกแม่ยะนะครับผมได้ยินเสียงน้ำแล้วก็สดชื่นชุ่มฉ่ำนะครับผม และก็ที่สำคัญที่สุดสวยงามมากๆนะครับน้ำตกแม่ยะนี้ถือว่าอยู่ ตำบลแม่หลวงนะครับผมอ๋อตำบล ตำบล บ้านหลวงนะครับผมแล้วก็โทษทีนะครับตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเป็นน้ำตกเรียกว่าสวยที่สุดและก็เบอร์ต้นๆของประเทศไทยและก็ใหญ่อลังการมากๆใหญ่ที่สุดแห่งดอยอินทนนท์นะครับผม เราก็มีโอกาสนะครับมีบุญได้มามีวาสนาได้มาชม <laughs> ก็ว่าได้ครับมีโอกาสดีๆครับผมเพราะว่าเรามาทำบุญเราจะเดินทางไปทำบุญผ้าป่ากันที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เลยแวะริมทางไปเรื่อยค่ำไหนนอนนั่นนะครับผมเพื่อที่จะไปถึงจุดหมายแต่วันนี้เราพักก่อนเรามาแต่เช้าก็ถวายอาหารเช้าพระท่านแล้วเราก็มาชมน้ำตกนิดนึงครับมีโอกาสดีๆเนาะทำบุญด้วยได้เที่ยวด้วยได้ชม ธรรมชาติด้วยเรียกว่าสายบุญนะครับผมมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะครับผมเอาบุญมาฝากทุกท่านถึงแล้วน้ำตกแม่ยะนะครับที่ใหญ่ที่สุดแห่งดอยอินทนนท์และก็สวยที่สุดเบอร์ต้นๆของประเทศไทยราชินีน้ำตกนะครับและก็มีน้ำสวยอย่างนี้ตลอดปีด้วยนะครับผมแห่ง ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับไปชมบรรยากาศได้เลยครับสวยงามมากๆปอปานชาแนลนำสิ่งดีๆมาฝากทุกท่านครับผม ลักษณะนี้จะเป็นฤดูฝนนะครับผมน้ำก็จะสวยนะครับแล้วก็เดือนหน้ายิ่งสวยเข้าไปใหญ่นะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับใครอยู่ใกล้ๆนะครับผมวันครอบครัว weekend สุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็แวะมาชมได้นะครับน้ำตกสวยๆสวยมากๆน้ำตกที่ประเทศไทยน้ำตกแม่ยะโอ้เรียกว่าสวยจริงๆนะครับผมเป็นครั้งแรกที่ปอปานชาแนลได้มานะครับผมเรียกว่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ ใครที่เห็นแล้วก็มาแล้วมาอีกเพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับใหญ่ที่สุดแห่งดอยอินทนนท์ก็บอกกันนะครับผมที่สำคัญน้ำนี่โอ้โหใสมากๆนะขนาดหน้าฝนน้ำยังใสเลยนะครับอยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันถ้ามีโอกาสนะครับผมเรานำภาพสวยๆมาฝากปอปานชาแนลนำภาพ นำภาพสวยๆมาฝากทุกท่านทุกคนครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันเหมือนกันนะครับผมปอปานชาแนลทักทายครับสวัสดีครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปอปานชาแนลด้วยนะครับ <laughs> ครับผมสวัสดีทุกท่านครับทักทายทุกท่านครับผมสายบุญนะครับญาติบุญกันนะครับผม จะไปทำบุญก็แวะ ข้างทางค่ำไหนนอนนั่นนะครับเป้าหมายและจุดหมายของเราคือทำบุญที่แม่ฮ่องสอนเราแวะทักทายทุกท่านก่อนนำภาพที่สวยมาฝากทุกท่านที่ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่น้ำตกแม่ยะน้ำตกสวยๆ ที่สุดแห่งดอยอินทนนท์ใหญ่ที่สุดสวยแห่งปีสวยตลอดปีน้ำไม่แห้งนะมี มีทั้งปีครับผมนี่เป็นฤดูฝนนะครับฤดูฝนยังน้ำปกติฤดูฝนน้ำเขาจะขุ่นๆหน่อยแต่ยังสวยยังใสเลยเรียกว่าตระการตาอลังการมากๆนะครับน้ำตกแม่ยะครับ ปอปานชาแนลขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมและติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับผมขอบคุณมาก